มี เอ ไอ ก็ไม่ต้องจ้างช่างแล้วใช่ไหม มีหลายๆคนสอบถามเข้ามาในเพจนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบทุกคนในคลิปนี้นะครับว่าการที่เราใช้งาน เอ ไอ เอ ไอ จะมาช่วยงานเรายังไง มีประโยชน์ยังไง สามารถใช้งานให้เขาเนี่ยเป็นผู้ช่วยของเราได้ยังไง หรือเขาจะมาแทนเราแล้วจริงๆไหม เดี๋ยวจะมาตอบในคลิปนี้กันนะครับ สำหรับส่วนตัวที่เคยใช้เข้ามานะครับ สำหรับ ChatGPT ที่ผมใช้อยู่เป็นหลักๆ หรือว่าจะเป็น Gemini ของทาง Google นะครับ ตามที่ได้ใช้งานเนี่ยผมมองว่าเขาเนี่ยจะเป็นผู้ช่วยของเรา เป็นผู้ช่วยได้อย่างดีเลยนะครับ ในบางอย่างที่เราอาจจะเคยเรียนผ่านมาแล้ว หรือว่าเราเคยอ่านมานานแล้ว เราอาจจะหลงลืมไปบ้าง แต่ว่าการที่เรามี เอ ไอ มาช่วยเนี่ย เราสามารถที่ให้เขา ช่วยอ่านมาตรฐาน ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานการติดตั้งของประเทศไทย หรือว่าช่วยช่วยอ่านกฎหมายที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับกฎหมายอาคารอย่างนี้ เขาก็สามารถช่วยอ่านได้ด้วยนะครับ เอ ไอ เนี่ยไม่ได้มาแทนช่างของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าเพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่าการติดตั้งการเจาะสว่านการเดินสายไฟ การติดตั้งตู้ เอ็ม ดี บี หรือแม้กระทั่ง การความซับซ้อนของหน้างาน การสำรวจหน้างาน การตรวจหน้างาน ซึ่งบางอย่างต้องตรวจด้วย Visual Check หรือว่าตรวจด้วยสายตาอย่างนี้นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องใช้คนใช้ผู้เชี่ยวชาญ หรือว่าใช้มนุษย์ในการตรวจสอบนะครับ สำหรับต่อไปเราจะมาดูเหตุผลที่ยังต้องมีช่างไฟอยู่นะครับ ผมจะแบ่งออกเป็นสี่ข้อนะครับสำหรับข้อที่หนึ่งเลยก็คือ งานติดตั้งจริงยังต้องใช้แรงงานคนนะครับ หมายถึงว่ายังไง หมายถึงว่า งานลากสายไฟอย่างเงี้ยครับ งานเดินสายไฟ งานติดตั้งตู้ เอ็ม ดี บี หรือว่างานปรับแก้ที่มีความซับซ้อนเยอะๆ ต้องใช้ในการระดมสมองในการ แก้ปัญหาหน้างานเนี้ย ข้อเนี้ยข้อที่หนึ่งเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีช่างไฟนะครับ ที่จะใช้ในการ ติดตั้งหรือว่าทำงานอยู่นะครับ เอ ไอ แทนเราไม่ได้นะครับสำหรับข้อที่สองนะครับก็คือการแก้ปัญหาหน้างาน การแก้ปัญหาหน้างานเนี่ย พี่ๆรับเหมาทุกคนหรือว่าช่างทุกคนเนี่ยเรารู้อยู่แล้วครับว่าการไปเจอหน้างานถึงจะเป็นงานเดินท่อร้อยสาย หรือว่าติดตั้งรางไวเวย์อยู่ในทุกๆหน้างานเนี่ยถึงจะเป็นงานที่เราทำอย่างชำนาญมา ห้า ปี สิบ ปีนะครับ แต่พอเราเปลี่ยนหน้างานหรือว่าแค่เปลี่ยนชั้นของการทำงานเนี่ยจากชั้นหนึ่งไปชั้นสอง ชั้นสองไปชั้นสามเนี่ยปัญหาหน้างานเราก็จะเจอไม่ซ้ำแล้วนะครับ ว่าในแต่ละจุดก็จะมีรายละเอียดมีหักหลบซ้ายหลบขวา ถ้ายิ่งทำงานกันในระบบอาคารหรือว่าระบบโรงงานเนี่ยก็จะมีผู้รับเหมาหลายๆระบบเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าเครื่องกลประปาระบบดับเพลิงเนี้ยนะครับ เราก็จะต้องมีการพูดคุย ประสานงานกันเพื่อให้งานออกมาได้ดีที่สุด ซึ่งการแก้ปัญหาหน้างานตรงนี้นะครับ ผู้รับเหมามีส่วนสำคัญมาก มนุษย์มีส่วนสำคัญมาก ในการแก้ไขปัญหานะครับ เอ ไอ ก็ไม่สามารถแทนเราได้เหมือนกันนะครับสำหรับข้อที่สามนะครับก็คือ กฎหมายและความปลอดภัย หมายความว่าอะไร งานระบบไฟฟ้าต้องใช้ผู้มีใบอนุญาตนะครับ เพื่อมาติดตั้งมาตรวจสอบมาคำนวณ ตามมาตรฐานของวสท หรือว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิต หรือว่าแม้กระทั่ง International Standard เนี่ยสุดท้ายแล้วเราต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญ เราต้องใช้มนุษย์ เราต้องใช้คนที่มีความเชี่ยวชาญเนี่ย มาทำการอนุมัติ มาทำการเซ็นแบบอยู่ดีนะครับ สำหรับข้อ สาม นี้ เอ ไอ ก็มาแทนเราไม่ได้นะครับสำหรับข้อที่สี่นะครับก็คือการให้คำปรึกษาแน่นอนครับ การให้คำปรึกษาการให้คำแนะนำเฉพาะหน้างานเนี่ย เอ ไอ เนี่ยยังไม่สามารถทำแทนเราได้ ยังต้องให้ใช้คำตอบแบบกลางๆ หรือว่า แน่นอนครับการคุยกันเนี่ย ความเป็นมนุษย์คุยกันเนี่ยเราก็จะมี relationship หรือว่ามีการพูดคุยมีความสัมพันธ์ มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกว่านะครับ เอ ไอ เนี่ยเขายังไม่สามารถทำจุดนี้ได้ฉะนั้นข้อ สี่ ก็เช่นกันครับ เอ ไอ ยังไม่สามารถมาแทนเราได้ในข้อนี้นะครับ ส่วนจะถามว่าแล้ว เอ ไอ เนี่ยสามารถทำได้ดีกว่าเรา หรือว่ามาช่วยเราเนี่ย ได้ดีกว่ามนุษย์เนี่ยคือยังไงบ้าง อลองคิดดูอย่างนี้นะครับ คือแต่ก่อนเนี่ยถ้าสมมติว่าเราจะคำนวณทางไฟฟ้าเนี่ยหรือว่าคำนวณทั่วไปมองเป็นเครื่องคิดเลขก็ได้นะครับ เดิมเราก็อาจจะใช้ในการคิดอยู่ในหัวของเราอย่างนี้นะครับ ในการคำนวณ แต่ว่าถ้าเรามีเครื่องคิดเลขขึ้นมาเนี่ย เราก็สามารถใช้เครื่องคิดเลขก็สามารถทำงานให้เร็วขึ้นได้ หลังจากนั้นก็มีคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ก็สามารถช่วยให้เราคำนวณได้อย่างซับซ้อนมากขึ้น จากที่เราต้องอาจจะต้อง คำนวณโดยเขียนลงกระดาษ เราก็มาคำนวณในคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมอื่นๆ เช่น Excel มาช่วยคำนวณ MATLAB หรือว่าแม้กระทั่งการเขียนแบบที่เคยอยู่ใน กระดาษอย่างนี้ครับ กระดาษไข กระดาษ เอ สาม กระดาษ เอ สอง กระดาษ เอ ศูนย์ อย่างนี้นะครับ ปัจจุบันก็มีโปรแกรมอาจจะเป็น AutoCAD อย่างนี้นะครับ มาช่วยเราให้ทำงานสะดวกขึ้น มาช่วยเราให้ง่ายขึ้นนะครับ เหมือนกับ AutoCAD พอมี AutoCAD เข้ามา ช่างหรือว่าการเรียนของเราหรือว่าช่างไฟ หรือว่าผู้เขียนแบบผู้ออกแบบเนี่ยก็ไม่ได้หายไปนะครับ แต่เราเปลี่ยนจากการที่เขียนในกระดาษมาเขียนในโปรแกรมมาเขียนใน AutoCAD แทน เราก็ต้องปรับตัวแบบนี้นะครับ สำหรับสิ่งที่ เอ ไอ ที่เขาจะมาช่วยเราได้เนี่ยสำหรับข้อที่หนึ่งนะครับก็คือ การคำนวณขนาดสายไฟ การคำนวณหาเบรกเกอร์ หรือโหลดไฟฟ้าบางอย่าง เขาสามารถคำนวณให้เราแบบคร่าวๆได้นะครับ เช่นเราอาจจะกำหนดให้เขาไปนะครับว่าเรามีโหลดที่เป็นปั๊มน้ำขนาด หนึ่ง กิโลวัตต์ เราต้องใช้เบรกเกอร์ขนาดเท่าไหร่ ใช้สายไฟขนาดเท่าไหร่ โดยระบุเข้าไปใน prompt นะครับว่าการที่เราจะคำนวณเนี่ย เรามีสายระยะทางของสายไฟเนี่ยที่เราจะเดินเนี่ยสมมติว่า ห้าสิบ เมตร เราจะเดินในท่อ เดินในรางเงี้ยครับ ให้หาเบรกเกอร์ให้หน่อย ให้คำนวณโหลดให้หน่อย ให้หาแรงดันตกในสายไฟให้หน่อยเนี่ยเขาจะสามารถคำนวณให้เราเบื้องต้นได้นะครับ ซึ่งเราสามารถประเมินหน้างาน เช่น ยกตัวอย่างเช่นที่ผมใช้เลยนะครับ ก็คือเวลาที่เราไปสำรวจหน้างานเนี่ยครับ เราก็จะมีบางทีเนี่ยลูกค้าหรือว่าทาง user สอบถามที่หน้างานเนี่ยครับ เขาต้องการข้อมูลแค่เบื้องต้นนะครับ ยังไม่ต้องการข้อมูลที่เป็นการเสนอราคาอย่างละอย่างละเอียดนะครับ เขาต้องการที่จะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น หรือว่าการสำรวจหน้างานวันนี้สรุปเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับ เราก็จะสามารถคำนวณเบื้องต้นว่าจะใช้ตู้ใช้สาย ใช้เบรกเกอร์ขนาดเท่าไหร่ให้ลูกค้ารู้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีสิ่งที่ AI มาช่วยเราในข้อแรกที่ผมใช้อยู่นะครับสำหรับข้อที่ สอง AI เขาสามารถ เเขียน Single Line Diagram ได้นะครับ สามารถออกแบบ Single Line Diagram เบื้องต้นนะครับ ย้ำว่าเบื้องต้นนะครับ ไม่ได้ออกแบบให้เราแบบเขียนเหมือนเออมาจากหม้อแปลงออกมาที่เมนบัตอย่างนี้มาที่เมนเบรกเกอร์ขนาดเท่านี้มาออกที่ circuit breaker อย่างนี้เขายังไม่สามารถเขียนได้ขนาดนั้น แต่เขาจะเขียนเป็น dot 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 หรือว่าเขียนเป็นเส้นเขียนเป็นโค้ดออกมาอย่างนี้นะครับ ให้เราสามารถอ่านได้เบื้องต้น ถ้าพี่ๆท่านใดสงสัยหรือว่าอยากให้ช่วยออกแบบให้ดูก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวถ้าผมถ้ามีคนสนใจเยอะ หรือว่ามีคนแชร์คลิป หรือว่าคอมเมนต์คลิปนี้เยอะ เดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปสอนเกี่ยวกับใช้ AI ในการคำนวณ แล้วก็ออกแบบตัว Single Line ตัวนี้นะครับ นอกจากที่เขาช่วยออกแบบได้แล้วเนี่ย เขายังสามารถอ่าน Single Line Diagram ของเราได้ด้วยนะครับ หมายความว่าเราอาจจะมีวิธีที่ผมใช้นะครับ ก็คือเราใช้ตัว Single Line Diagram ที่เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เนี่ยครับ อาจจะเป็นของตู้ เอ็ม ดี บี อย่างนี้นะครับ เราก็อัปโหลดขึ้นไปที่ ChatGPT หรือว่าตัว Gemini นะครับ แล้วเราก็สอบถามเข้าไปเลยว่าช่วยอธิบายตัว Single Line Diagram ตัวนี้ให้หน่อย อยากรู้ว่าขนาดเบรกเกอร์ที่ทางวิศวกรออกแบบมาเนี่ยเป็นไปตามมาตรฐานอาจจะเป็นมาตรฐานวสทไหมอย่างเงี้ยนะครับ หรือเราสามารถแจ้งเขาได้นะครับว่าการคำนวณตัว Capacitor Bank เนี่ยหรือว่า Cap Bank เหมาะสมกับขนาดหม้อแปลงไหมที่ระบุอยู่ในไฟล์ที่อัปโหลดขึ้นไปอยู่ใน Single Line Diagram ตัวนี้ เราก็สอบถามเขาได้นะครับ เขาก็จะอธิบายเป็นข้อๆเลยนะครับ เช่นการคำนวณ Capacitor Bank เนี่ยเขาก็จะบอกว่าถ้าหม้อแปลงขนาดเท่านี้เราจะต้องเผื่อประมาณนี้ เพื่อให้ได้ต้องแบ่งเป็นกี่ step สี่ step ห้า step แปด step อย่างเงี้ย มีความเหมาะสมไหมถ้าท่านถ้าท่านใดสงสัยหรือว่าอยากดูวิธีการคำนวณก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเพิ่มเติมให้ แบบนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกัน ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ข้อที่สามนะครับที่ เอ ไอ จะมาช่วยเราได้ก็คือ วิเคราะห์การใช้พลังงาน เสนอวิธีการประหยัดไฟ ออย่างเช่นแอปพลิเคชันที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็คือเป็น Tuya Smart นะครับ Tuya Smart เนี่ยเขาก็จะมีฟังก์ชันของ เอ ไอ เหมือนกัน เอ ไอ หมายความว่าสมมติว่าเรามีเรามี Smart Plug เงี้ยนะครับ ทั้ง Smart Plug ทั้งตัว Circuit Breaker ของระบบ Lighting Control เนี่ยครับ หรือว่าระบบควบคุมแสงสว่าง เขาก็จะสามารถมอนิเตอร์ได้ทั้ง voltage กระแสกำลังวัตต์ของแต่ละปลั๊กนะครับ สมมุติว่า Smart Plug มี สิบ ชุด Lighting Control มีอีก ห้าสิบ circuit เขาก็สามารถวิเคราะห์ได้นะครับว่าเออตัวนี้เราไม่จำเป็นนะ เราสามารถประหยัดไฟได้ เพราะว่าเราอาจจะเผลอลืมเปิดไฟทิ้งไว้ หรือว่าปลั๊กตัวนี้มีการทำงานอย่างผิดปกติ เช่นอาจจะเป็นปั๊มน้ำนี้นะครับ เราเสียบ smart plug กับปั๊มน้ำอยู่ เขาก็จะช่วยมอนิเตอร์ แล้วก็จะช่วยแจ้งเตือนเข้ามาว่า ตอนนี้ปั๊มน้ำของเราจากพฤติกรรมที่ผ่านมาเนี่ย เขาก็จะเปิดปิดในช่วงความถี่อยู่ประมาณสมมุติว่า หนึ่งร้อย ครั้งต่อวันเนี้ย แต่พอผ่านมาอีกระยะหนึ่งเราใช้งานไป เราจะเห็นว่า smart plug เนี่ยเขาก็จะแจ้งขึ้นมาว่ามีการใช้งานของปั๊มเนี่ยถี่ขึ้น อาจจะเกิดจากการรั่วของปั๊มน้ำเราก็จะสามารถวิเคราะห์ต่อไปได้นะครับ แต่เขาก็จะสามารถวิเคราะห์เบื้องต้น แล้วก็เสนอวิธีประหยัดไฟให้เราได้ด้วยนะครับ ถ้าอยากดูตัวอย่างก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเพิ่มเติมหรือจะมาทำคลิปโชว์ให้นะครับสำหรับข้อที่สี่นะครับที่ เอ ไอ จะมาช่วยเราก็คือ สร้างคู่มือการทำงาน รายงานและเอกสารส่งมอบงานอย่างอัตโนมัตินะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าเช่นระบบที่มีค่อนข้างมีความซับซ้อนนะครับ ที่ผมใช้อยู่ก็คือไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมแสงสว่างอัตโนมัติ ระบบ Lighting Control ระบบ Smart Building หรือว่าระบบกล้องวงจรปิดอย่างนี้นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องมีการ training ลูกค้า มีการทำเป็น manual มีทำคู่มือ การทำงานให้ลูกค้าสามารถใช้งานได้ เราก็สามารถอัปโหลด Data Sheet อัปโหลดข้อมูลลงไปใน ChatGPT แล้วหลังจากนั้นก็ให้ ChatGPT เนี่ยเขาไปช่วยอ่าน manual อ่านคู่มือของทั้งผู้ผลิต ซึ่งอาจจะเป็นภาษาอังกฤษอย่างนี้นะครับ อาจจะเป็นของต่างประเทศ เขาก็สามารถอ่านตัว manual อ่านตัว Data Sheet ของผู้ผลิต แล้วสรุปมาให้เราเบื้องต้น แล้วเราก็สามารถพิมพ์ถามเขาได้ว่าเอออยากให้สอนผู้ใช้งานเราจะต้องสอนยังไงดี เขาก็จะสรุปมาเป็นข้อๆให้เราเลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็นำมาทำรายงาน แล้วก็ทำเอกสารส่งมอบต่อไปได้นะครับสำหรับข้อที่ห้านะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ สิ่งที่ เอ ไอ จะมาช่วยเราได้ที่ผมสรุปมาก็คือ ช่วยทำคอนเทนต์โปรโมทงาน เช่น โพสต์ Facebook คลิป TikTok หรือคำอธิบายบน YouTube นะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่า พี่ๆผู้รับเหมา พี่ๆช่าง หรือว่าแม้กระทั่งผู้ใช้งานทั่วไปนะครับ แน่นอนครับ เราอาจจะต้องมีการนอกจากที่เราทำงานเก่งแล้วเนี่ยครับ เราจะต้องมีการทำการโปรโมทงาน เช่นของทางผมเนี่ยก็จะมีการทำเพจ Facebook ทำช่อง TikTok หรือว่าทำช่อง YouTube เหมือนที่กำลังทำอยู่นี่นะครับ เพื่อทำการโปรโมทงานถูกต้องไหมครับ เราจำเป็นที่จะต้องโปรโมทงานหางาน หรือว่าทำเป็น portfolio ก็ได้นะครับ เพื่อที่ผ่านไปเนี่ย portfolio หมายถึงว่าเป็นสมมุติว่าอาจจะเป็นเพจ Facebook เนี่ยเราก็สามารถอัพอัพอัพโหลดขึ้นไป เพื่อที่จะสามารถเป็นการสะสมผลงานของเราได้ หลังจากนั้นเราก็สามารถกลับมาดูทีหลังได้อย่างนี้นะครับ ซึ่ง เอ ไอ เนี่ยเขาจะช่วยให้เราสามารถทำคอนเทนต์เขียนคอนเทนต์ไม่ว่าเราอยากจะเป็นแบบว่าวันนี้ฉันอยากจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับให้ความรู้ เช่นเราอาจจะไปติดตั้งงานแสงสว่าง หรือว่างาน smart plug มาอย่างนี้นะครับ หรือว่า smart home อย่างนี้นะครับ เราก็บอกเขาว่าวันนี้ฉันไปติดตั้งตัวโคมไฟไปติดตั้งตัว smart home มาจากรูปเราก็อัปโหลดรูปขึ้นไปในระบบให้เขา ให้เขาช่วยเขียนโพสต์เขียนคอนเทนต์นี้ให้หน่อย เขาก็จะเขียนออกมาเป็นข้อๆเลยนะครับ สามารถบอกเขาเพิ่มเติมได้ว่าช่วยสรุปเป็นสั้นๆให้หน่อยได้ไหม ไม่ต้องเขียนโพสต์ที่ยาวมาก เขาจะสรุปมาได้กำหนดบรรทัดได้ด้วยนะครับว่าเเราต้องการแค่สิบบรรทัด เราต้องการแค่ห้าบรรทัด เพื่อไม่ให้โพสต์ของเรายาวเกินไปอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถทำแบบนั้นได้เหมือนกัน ซึ่งเขาก็ตามที่ผมใช้อยู่เนี่ย ก็ต้องบอกว่าเขาช่วยเราได้เยอะเลยนะครับสำหรับการใช้งาน เอ ไอ สรุปนะครับ ก็คือ เอ ไอ นะครับ เป็นเหมือนหนึ่งเครื่องมือนะครับ ถ้าในมุมมองของเอ่อของผมนะครับ ถ้าเป็นช่างไฟเนี่ย ก็อาจจะมองว่าเป็นเหมือน tool เป็นเหมือนเครื่องมือเครื่องนึง หรือว่าเป็นโปรแกรมโปรแกรมนึง เช่นเขียนแบบนะครับ แต่เขามีความฉลาด มีความเชี่ยวชาญมากกว่านั้นเยอะนะครับ ซึ่งโดยปกติถ้าเราใช้โปรแกรมเนี่ย หมายความว่าถ้าเราสั่งให้เขาเขียนยังไง เขียนข้อมูลลงไปในแบบยังไง เขาก็จะเขียนตามนั้น เช่นเขียนลายไปตรงเท่าไหร่เราก็ใส่ใส่ข้อมูลเข้าไปนะครับ แต่ เอ ไอ เนี่ยเขาสามารถที่จะเรียนรู้ประโยคคำสั่งของเรา หรือว่าเราคุยกับเขาไปสักพักเนี่ย วันต่อมาเรามาสอบถามเขาว่า วันนี้ฉันจะทำอะไรดีในฐานะของเกี่ยวกับธุรกิจของฉัน เกี่ยวกับสายงานของฉันเนี่ยเขาก็สามารถแนะนำของเราได้นะครับ เช่นเราอยากได้โพสต์สัก ห้าหัวข้อที่เกี่ยวกับงานที่ฉันทำอยู่ เขาก็สามารถแนะนำให้เราได้เป็นข้อๆให้เราเลือกได้เลยนะครับ สำหรับช่างไฟนะครับ กล่าวโดยสรุปอีกครั้งนะครับว่า เอ ไอ เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นผู้ช่วยนะครับ หรือว่าเป็นเครื่องมือ สำหรับทีมช่างหรือผู้รับเหมาเนี่ยเป็นเหมือนกับผู้ควบคุมและผู้ลงมือทำงานจริงนะครับ เอ ไอ ไม่สามารถมาแทนเราได้นะครับในตอนนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาถึงตอนนี้นะครับ ถ้าคลิปต่อไปอยากให้ผมแสดงเกี่ยวกับการคำนวณ การออกแบบ การวิเคราะห์พลังงาน การสร้างคู่มือ หรือแม้กระทั่งการสร้างโปรโมท หรือว่าการสร้างคอนเทนต์ หรือการสร้างเพจโดย เอ ไอ สำหรับผู้รับเหมา สำหรับทีมช่างโดยเฉพาะ ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ถ้ามีคนคอมเมนต์เยอะ มีคนกดไลค์เยอะ หรือมีคนแชร์คลิปนี้เยอะ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปนี้เพิ่มเติมตอบให้นะครับ